สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าลองท้ารวยกับดิฉันสาวิตรีลอยสูงวงค่ะ คุณผู้ชมคะบริษัท Giantt Coin Corporation ของเรานะคะ เป็นบริษัทขายตรงไทยค่ะ ที่เรียกได้ว่าติดอันดับนะคะหนึ่งในสิบของเมืองไทยเลยค่ะ และเราก็มีสินค้านะคะมากมายนับหมื่นกว่ารายการค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันนะคะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะคะ เพื่อการเกษตรค่ะ ชื่อว่า Giant ค่ะ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญนะคะ ทั้งสามท่านค่ะ ที่จะมาพูดคุยและให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะ ท่านแรกค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชัยพลทองครองไซค่ะ เป็นที่ปรึกษาของใจแอนนะคะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ แล้วท่านที่สองค่ะ อาจารย์พระดอนคำแอนค่ะ เป็นนักวิชาการค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ท่านที่สามค่ะ อาจารย์กวีวุฒิเสนค่ะ เป็นผู้วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ใจแอนค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ อยากจะสอบถามค่ะคำถามแรกเลย กับดรชัยพลนะคะว่าผลิตภัณฑ์ใจแอนเนี่ยค่ะ เราเน้นเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
ครับ สำหรับผลิตภัณฑ์ใจแอนของเรานั้นนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาขึ้นตามแนวใหม่ของโลกนะครับ โดยเฉพาะโลกเปลี่ยนแปลงไปนะครับ
ค่ะ
ก้าวหน้าไปทั้งจากศตวรรษปัจจุบันศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ก็มาเป็นทศวรรษนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของใจแอนทุกตัวนั้นนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ปราศจากเคมีนะครับช่วยแก้ปัญหาของโลกในในประโยคนานาประการนะครับและที่สำคัญคือเป็นเป็นผลิตภัณฑ์ที่
อืม ค่ะ
เฉลิมฉลองในโครงการพระดำริว่าด้วยเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงครับ
อืมก็คือว่าเป็นไม่มีสารเคมีเลย
นะครับ
ทำมาจากวัสดุที่เป็นธรรมชาติใช่ไหมคะคือเวลาอย่างเราใช้หรือเกษตรกรชาวนาไปใช้เนี่ยคือไม่ต้องป้องกันอะไรเลย
ขอรับ ครับ ครับ
ค่ะ
สำหรับโครงการเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ในส่วนของใจแอนนั้น ก็โดยหลักโดยทั่วไปก็คือหนึ่งมีความพอประมาณนะครับ ความเปลี่ยนแปลงของโลกทำให้เราต้องคิดนะครับว่าการที่จะมีรายได้ยั่งยืน มีเศรษฐกิจที่ดีของครอบครัวนะครับ
ค่ะ
จะต้องมีความพอประมาณอย่างไรบ้างนะครับใจแอนพอประมาณในเรื่องของการลงทุนหรือราคาสินค้านะครับเป็นเบื้องต้นนะครับ
ค่ะ
ในข้อที่สองคือความมีเหตุและผล
ค่ะ
นะครับ เราก็ทราบกันชัดเจนว่าเมืองไทยนั้นเป็นเมืองเกษตรกรรม นะครับ เพราะฉะนั้นความเป็นเหตุเป็นผลว่าด้วยสินค้าว่าด้วยความเป็นอยู่ของมนุษย์ ว่าด้วยอาหารบำรุงปรับปรุงดินว่าด้วยอาหารพืชและอาหารของมนุษย์จำเป็นต้องมีเหตุมีผลที่ถูกต้องตามสภาพของภูมิอากาศโดยเฉพาะประเทศไทย
ค่ะ
และในส่วนที่สามคือต้องมีภูมิคุ้มกันที่ดี
อืม ค่ะ
คำว่าภูมิคุ้มกันที่ดีนี้ครับก็คือการที่พัฒนาขึ้นจากการวิจัยทดลองจากการใช้ผลิตภัณฑ์ของใจแอน
ค่ะ
นะครับว่าเหมาะกับเราอย่างไรนะครับ เมื่อได้พัฒนาขึ้นมีภูมิคุ้มกันที่ดีท่านเมื่อท่านเอาไปใช้แล้วนะครับ ท่านจะไม่มีโอกาสขาดทุนพืชนะครับ จะไม่มีโอกาสเสียหาย และที่เป็นอาหารของสัตว์นะครับ ก็ทำให้สัตว์เจริญสมบูรณ์ได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็จะไปสู่เงื่อนไขนะครับ มีสองเงื่อนไขในโครงการของเศรษฐกิจพอเพียงตามโครงการหนึ่งเงื่อนไขความรู้นะครับ
ค่ะ
เงื่อนไขที่สองคือเงื่อนไขคุณธรรม เพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าท่านได้สัมผัสกับผลิตภัณฑ์ของ Giantt ท่านใช้ตามที่ Giantt บอกเล่าตามที่ตัวแทนหรือผู้ที่แนะนำท่านใช้ผลิตภัณฑ์ด้วยเชิงของความรู้ท่านใช้ไปก็จะมีคุณธรรมเกิดขึ้นว่าใช้ถูกต้องตามหลักที่กำหนดเอาไว้นะครับและที่สำคัญก็คือ
ค่ะ
ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงตรงนี้นะ Giantt ไม่มีสารพิษไม่มีสารตกค้าง
ค่ะ
ไม่มีสารที่ไม่พึงประสงค์เมื่อเป็นผลิตขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นข้าวทุกเม็ดทุกจานนะครับที่เราทานนั้นนะครับปราศจากเคมีทั้งหมดครับ
ค่ะ อืม
นะครับ
แล้วจุดเด่นๆของผลิตภัณฑ์ Giantt เนี่ยคืออะไรคะท่านดร
ในเรื่องจุดเด่นๆของผลิตภัณฑ์ Giantt นั้นนะที่สำคัญคือเราเน้นความเป็นนาโนเทคโนโลยีนะครับ
ค่ะ อืม
ที่ไม่มีสารพิษตกค้างเหมาะสำหรับชนิดต่างๆของผลิตผลที่ออกมาทำให้โลก
ค่ะ
ไม่เพิ่มความเป็นโลกร้อนหรือมลภาวะที่เป็นพิษนะครับเป็นเบื้องต้นครับผม
ค่ะ ค่ะ คือเรียกได้ว่าแต่ละสูตรที่เราผลิตออกมาเนี่ยคือทำมาเจาะจงให้อยู่ในความพอดีและความเหมาะสมถูกต้องไหมคะ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็คำถามที่สองนะคะ ขออนุญาตถามอาจารย์ภราดรนิดนึงเห็นว่าเป็นนักวิชาการอยู่ของผลิตภัณฑ์ไจแอนท์นี้นะคะ
ครับ ครับ ครับ
เอ่อ แต่ละตัวเนี่ยค่ะ ผลิตภัณฑ์แต่ละตัวเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
อ๋อ ใจแอนของเรามีทั้งหมด ยี่สิบสาม สูตรนะครับ
ค่ะ
แต่หลายๆคนที่พอได้เห็นแล้วบอกว่าโอ้ย ยี่สิบสาม สูตรเนี่ยจะจำกันไหวกันไหวหรือเปล่า
ใช่ มีหลายประเภท
ใช่ครับ
ค่ะ
คือง่ายๆ วันนี้จะมาแบ่งเป็นกลุ่มๆไว้ให้ ให้ได้รู้ครับว่าแต่ละหมวดแต่ละกลุ่มเนี่ย
ค่ะ
จุดเด่นเนี่ยเราจะไปใช้ทางไหน
ค่ะ
เหมือนเปรียบเหมือนกันอย่างเช่นที่ว่าวันนี้เนี่ย เวลาเราไม่สบายไปโรงพยาบาลยาเยอะไหมครับโรงพยาบาล
เยอะค่ะ
แต่ทำไมเนี่ยเขาไม่ให้ยาเราทั้งหมด
ค่ะ
เหมือนกันครับ ใจแอนมีหลายสูตรก็จริงแต่ถามว่าเกิดปัญหาตรงไหนเราใช้ตรงนั้นดีกว่า
คือเจาะจงเฉพาะโรคไปเลยค่ะ
ถูกต้องครับไม่ใช่ว่ามีตัวเดียวแล้วครอบหมด
ค่ะ
เราไม่ใช้อย่างนั้นนะครับอย่างเช่นนะครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับจะแบ่งให้เป็นกลุ่มๆให้
ค่ะ
เริ่มจากกลุ่มที่หนึ่งนะครับ เป็นกลุ่มให้อาหารทางใบ
อืม
จะเริ่มต้นคิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกนะครับ เริ่มจากสูตรที่สองเลยทันที
ค่ะ
นะครับ สูตรที่สองให้อาหารไปปั๊บเนี่ยก็ได้เลยทันที เหมือนคนเราที่ไม่สบายถามว่าไปโรงพยาบาลเนี่ยหมอลงความเห็นว่าแอดมิดต้องอยู่โรงพยาบาล
ค่ะ
หมอต้องให้น้ำเกลือเลย เหมือนกันครับ
ค่ะ
สูตรที่สองเนี่ยก็สำคัญอย่างนี้เหมือนกัน
เป็นเหมือนหลักสูตรเริ่มแรกเลยค่ะ
ถูกต้องครับ ให้เริ่มต้นเลย ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่สูตรที่สองนำเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ตัวต่อมาเป็นสูตรที่เก้าในช่วงที่ติดดอกออกผล
ค่ะ
นะครับ เพื่อให้ติดลูกง่ายขึ้นหรือว่าต้องการให้ช่อดอกยาวขึ้นนะครับ
ค่ะ
สูตรที่สิบเอ็ดนะครับ จะเป็นตัว เร่งให้ช่อดอกยาวขึ้น
อืมค่ะ
นะครับ เหมือนกันเลย เกษตรกรจะเรียกว่าปุ๋ยหวานซะส่วนใหญ่
ค่ะ
นะครับ และต่อมาก็คือสูตรที่สิบสอง เป็นตัวเสริมประสิทธิภาพ
ค่ะ
ยิ่งบ้านเราตอนนี้ฟ้าฝนมาไม่เป็นใจ
อืม
นะครับฉีดไปปั๊บฝนตกมาปั๊บมันล้างออกไปอย่างเงี้ยตัวนี้สำคัญมากครับ
เดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็แล้งค่ะ ใช่
ยิ่งบ้านเราอากาศไม่เป็นใจ
ค่ะ
ใช้ตัวนี้เป็นนิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้เรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวจับใบ
อืม
นะครับ หลังจากฉีดไปแล้วเนี่ยประมาณสัก หนึ่งถึงสองชั่วโมงไม่ต้องกลัวน้ำฝนมาล้างออกเลย มันจะจับใบเรียบร้อย
ค่ะ
ตัวที่สิบห้านะครับเป็นตัวป้องกันข้าวดีดข้าวเด้งเฉพาะเลย
ค่ะ
ยิ่งปัญหาของเกษตรกรที่ทำนาข้าวคือมีปัญหาเรื่องของข้าวดีด
ใช่
นะครับตัวนี้เป็นตัวป้องกันข้าวดีด
ค่ะ ค่ะ ใน
ยังไม่เฉพาะอย่างนั้นนะครับสามารถแช่ท่อนพันธุ์แช่เมล็ดพันธุ์ก่อนไปปลูกได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
เห็นว่าในห้าสูตรที่บอกมาทั้งหมดเนี่ยเป็นสูตรที่ให้ทางใบ
ให้ทางใบ
ในระยะเริ่มแรกเลย
ถ้าต้องการให้อาหารทางใบเราก็มาเลือกตัวใดตัวหนึ่งก่อน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตัวที่ให้ทางดินก็จะเริ่มจากสูตรที่หนึ่ง
ค่ะ
นะครับสูตรที่หนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกษตรกรที่มีเคมีอยู่แล้วนะครับแนะนำนะครับไม่ได้แนะนำให้เอาเคมีไปทิ้ง
ค่ะ
มีเคมีอยู่แล้วเนี่ยแต่เราอยากจะค่อยๆลดมันลงตัวนี้สามารถผสมกับเคมีได้ถึงสองร้อยกิโล
อืม
นะครับถ้าเป็นปุ๋ยหมักทำปุ๋ยหมักใช้เองตัวนี้สามารถทำได้ถึงหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลถ้ามีปุ๋ยคอกก็ผสมใช้ได้เลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับตัวต่อมาก็เป็นสูตรที่เจ็ดสามารถหว่านได้เลยนะครับเป็นวัสดุปรับปรุงดินเป็น
ค่ะ
เรียกง่ายๆครับใส่ทางดินได้เลยนะครับตัวต่อมาคือสูตรที่ยี่สิบ เหมาะสำหรับไม้ผลนะครับตัวนี้เราเก็บเกี่ยวผลผลิตเขาไปแล้วนะครับแล้วเขา
อืม พวกผลไม้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะค่ะ
ตัดแต่งกิ่งแล้วตัวนี้เราก็มาผสมเทราดโคนต้น
ค่ะ
นะครับหรือที่เกษตรกรที่ต้องการปลูกแบบหยดน้ำตัวนี้เหมาะมากนะครับเป็น
เป็นยังไงคะลักษณะปลูกแบบหยดน้ำ
ก็ใช้เป็นตัวหยดน้ำนะครับผสมในน้ำลงไปเลยเป็นหัวเชื้อ
อ๋อ ก็คือเหมือนให้ทางดิน
ใช่ให้เขาคือค่อยๆให้
ค่ะ
แบบหยดน้ำแล้วก็สูตรที่ยี่สิบเอ็ดนะครับตัวนี้สามารถทำปุ๋ยใช้เองได้หนึ่งกระปุกทำปุ๋ยได้หนึ่งตัน
ค่ะ อืม
นะครับถ้าวันนี้ทำปุ๋ยได้หนึ่งตันทำให้เกษตรกรค่อยๆลดต้นทุนวันนี้ต้นทุนต่ำแต่ผลผลิตสูงเนี่ยก็จะดีขึ้นนะครับต้นทุนต่ำและผลผลิตดีขึ้นกลุ่มต่อมานะครับจะเป็นกลุ่ม
เยอะทีเดียว ค่ะ ค่ะ
ป้องกันและกำจัดศัตรูพืช
ค่ะ
เริ่มต้นจากสูตรที่สามนะครับสูตรที่สามเนี่ยเป็นตัวป้องกันฉีดถูกตัวตัวเป็นหมันถูกไข่ไข่ฟอนะครับตัวนี้สำคัญมากเลยถ้าวันนี้ไม่มีการแพร่ระบาดใช้ตัวนี้ในลักษณะของป้องกันแต่ถ้ามีการแพร่ระบาดแล้วนะครับใช้สูตรที่สิบสาม
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้กำจัดเลยทันที
อืม
นะครับถูกตัวตาย
ค่ะ
ถูกไข่ไข่ฟอ
แต่มันไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้ใช่ไหมคะ
ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้เพราะ
ค่ะ
Giant เนี่ย มาในสโลแกนของ Giant คือทุกชีวิตปลอดภัยไร้สารพิษ
แล้วทำไม
จะเป็นชีวภาพสกัด
พวกศัตรูพืชถึงตายอะคะ
ตัวนี้เราสกัดจากธรรมชาติมานะครับใช้ระบบธรรมชาติดูแลด้วย
อืม ค่ะ
และสูตรที่สิบสี่จะเป็นในเรื่องของหอย
อืม
ค่าหอย
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่ที่มีการแพร่ระบาดอยู่
เดี๋ยวอยู่ถาม ขออนุญาตถามนิดนึง เมื่อเวลาเราใช้ใจแอนมาสมมติเปรียบเทียบกับนาข้าวนะคะ
ครับ
มันจะมีปลา มีอะไรอย่างเงี้ย อย่างหอยเชอรี่ตายปลายังอยู่ไหม
อยู่ครับไม่เป็นอันตรายต่อกุ้งหอยอ่าไม่เป็นอันตรายต่อกุ้งปูและปลา
ค่ะ อืม
แต่จะฆ่าเฉพาะหอยอย่างเดียวเท่านั้น
ค่ะ
เห็นไหมครับเลือกฆ่าเฉพาะตัวเท่านั้นเองไม่ได้ฆ่าทั้งหมดเพราะมันไม่ได้ทำร้ายสิ่งแวดล้อมแต่ถ้าเป็นเคมีครับฆ่าหอยฆ่าปูฆ่าปลาตาย
ค่ะ ค่ะ
และคนที่ไปเก็บมากินนะครับ
อื ม
เนี่ยมีผลด้วยนะครับ
ค่ะ โอเค
กลุ่มตัวมาครับกลุ่มป้องกันเชื้อราและแบคทีเรีย นะครับบ้านเราเนี่ยอุณหภูมิเปลี่ยนบ่อย
ค่ะ อ่าเดี๋ยวมันเป็นร้อนชื้นเป็นเขตร้อนชื้นนะคะประเทศไทยเรา
นะครับ ถูกต้องครับยิ่งอุณหภูมิมาไม่ไม่
ไม่ปกติค่ะ
ไม่แจ้งด้วยนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ไม่ตกทางเราแต่ตกอีกทางหนึ่ง
ค่ะ
เริ่มต้นจากสูตรที่สี่นะครับป้องกันเชื้อราในระบบอากาศอุณหภูมิเปลี่ยนอากาศเปลี่ยนใช้ตัวนี้ได้เลย
ค่ะ
นะครับสูตรที่ห้าเป็นเชื้อราระบบรากระบบภายในหรือระบบพื้นดิน
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่เกิดจากเชื้อราที่มีการแพร่ระบาดแล้วใช้สูตรที่ห้าและสูตรที่หกเป็นตัว ป้องกันเชื้อราเกี่ยวกับยางพารา หน้ายางแตกหน้ายางแห้งหน้ายางมีปัญหากรีดแล้วน้ำยางไม่ไหลตัวนี้เหมาะมากครับ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้หน้ายางนิ่มขึ้นนะครับเป็นเชื้อราหรือยางตายนึ่งอย่างนี้ครับปัญหาเกษตรกรที่ปลูกยางอยู่นะครับเน้นนะครับยางที่ตายนึ่งหรือหน้ายางแตกกรีดแล้วน้ำยางไม่ไหลตัวนี้นะครับอัตราการใช้หนึ่งลิตรต่อน้ำ หนึ่งขวดต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับสามารถทาหน้ายางได้ หนึ่งพัน ต้น
ค่ะ
หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งพัน เขาเรียกนะครับกลุ่มต่อมาครับเป็นกลุ่มที่ใช้สำหรับสัตว์
ค่ะ
นะครับเริ่มต้นจากเห็นไหมครับตัววัสดุปรับปรุงดินเราเริ่มจากสูตรที่เจ็ด
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นบ่อกุ้งบ่อปลานะครับที่ สามารถปรับค่า พี เอช ของน้ำด้วยฝนตกจัดๆนะครับบ่อกุ้งที่คนเลี้ยงกุ้งจะรู้ดีครับค่า พี เอช เปลี่ยนเนี่ยทำให้กุ้งน็อกน้ำ
ค่ะ
นะครับหรือปลานะครับไม่ค่อยกินอาหารนะครับน้ำมันแน่นเกินไปตัวนี้ทำให้ ค่าของ พี เอช ในน้ำโป่งขึ้นทำให้โตเร็วด้วย
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าแต่ละชนิดที่ทำออกมาเนี่ยเพื่อเจาะเฉพาะเจาะจงเลย
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ค่ะ งั้นขออนุญาตถามทางอาจารย์กวีนิดนึงค่ะอยากจะให้สรุปอะค่ะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ Giantt นี้ของเราหน่อยอะค่ะสรุปให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ฟังหน่อยอะค่ะ
ครับ สำหรับผลิตภัณฑ์ Giantt นะครับ มีทั้งหมดอยู่หกกลุ่มนะฮะ แต่ละตัวนะครับแต่ละสูตรเนี่ย จะมีความแตกต่างกันไป โดยสโลแกนที่ว่าทุกชีวิตปลอดภัยไร้สารพิษ ไร้สารพิษยังไงนะฮะคือเราใช้วิธีสกัดจากธรรมชาติทั้งหมดเลย อย่างกลุ่มที่ฉีดพ่นทางใบ นะฮะ สกัดจากจุลินทรีย์แล้วมาขยาย และสกัดจากซากพืชซากสัตว์ที่ทับถมมาเป็นพันๆปี ก็จะได้พวกสารอาหารพวกเอนไซม์ออกมา
ค่ะ
นะครับหรือ สกัดจากไข่จุดที่สมบูรณ์ที่สุดนะฮะ สกัดออกมาก็จะได้โกรทฮอร์โมนออกมา
ค่ะ
นะครับหรือ สกัดจากพืชธรรมชาติ สำหรับป้องกันขับไล่แมลง
อืม
นะครับทั้งหมดก็มารวมอยู่ในชนิดน้ำหรือชนิดเม็ด
ค่ะ
นะครับก็ถือว่า เป็นเอนไซม์นะครับเป็นเอนไซม์นาโนเลย นะครับที่ผมพูดมานี้ไม่ว่าจะเป็นฉีดพ่นทางใบหรือ
ค่ะ
ชนิดเม็ดใส่ทางดินก็เป็นเอนไซม์ชนิดเม็ดใส่ทางดิน
ค่ะ เรียกได้ว่าผลิตภัณฑ์ของเรา Giantt เนี่ยคือผลิตมาจากเทคโนโลยีที่ทันสมัยแล้ว
ถือว่าเป็นนวัตกรรมชั้นสูงในการผลิต
ค่ะ
นะครับที่ ใช้ทดแทนเคมีได้เลย
ค่ะ
นะครับอีกอย่างนะครับที่โชว์อยู่ด้านหน้านะครับเป็นผลิตภัณฑ์ของ Giantt ทั้งหมด
ค่ะ
ยาง อ้อยหรือมันสำปะหลังหรือมะเขือ
ใช้ได้หมด
ใช้ได้หมดเลย
ค่ะ
นะครับหรือพืชทุกชนิดทุกระยะใช้ได้ทุกช่วงแม้กระทั่งเห็ดฟางเห็ดนางฟ้าใช้ได้หมดนะฮะ
อืม
วัดกันที่ความหวานรสชาติน้ำหนัก
ค่ะ
นะครับจุดนั้นเลย
ค่ะ
นะครับและอีกอย่าง ผลิตภัณฑ์ใจแอนนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ ไร้สารเคมี นะครับไม่มีเคมี ทุกสูตรไม่มีเคมี นะครับใช้อัตราเดียวกันกับเคมีได้
ค่ะ
นะครับอย่างใจแอนสูตรเจ็ดเนี่ย เป็นใจแอน ชนิดเม็ดนะครับเป็นเอนไซม์ชนิดเม็ดเนี่ยใช้อัตราเดียวกันกับเคมีได้ ได้เลยนะฮะ
ค่ะ
จุดนี้
ค่ะ
นะครับและอีกอย่างขอให้ท่านเกษตรกรที่ดูรายการ นี้นะครับ ให้ลดละเลิกสารเคมีหันมาใช้ เอนไซม์ชนิดน้ำชนิดเม็ดของผลิตภัณฑ์ใจแอน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทั้งสามท่านมากๆที่ให้ความรู้กับเราและท่านผู้ชมทางบ้านนะคะขอบคุณมาก
ครับ
ครับ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องกันไปไหนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะมีผู้ที่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ใจแอนนะคะจะมาพูดคุยกับเราค่ะเดี๋ยวเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ
พวกเราเข้มแข็ง พวกเราแข็งแรง พวกเรามั่นคง
ถ้าผมไม่ตัดสินใจวันนั้น ผมคงไม่มีวันนี้ โดยธุรกิจขายตรงที่แตกต่าง ที่ส่งเสริมให้เราเป็นหุ้นส่วนธุรกิจอย่างแท้จริง ด้วยสินค้าที่มีมากหลากหลายเป็นอันดับหนึ่งของเรา ที่ช่วยแปลงทุกรายจ่ายผ่านเทคโนโลยีออนไลน์ จากสาขาทั่วประเทศ ให้กลับมาเป็นรายรับของพวกเรา นี่แหละครับ วันนี้ของพวกเรา โอกาสแห่งอาชีพที่เป็นไปได้ทำง่ายและมั่นคง
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการท้าลองท้ารวยค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับทั้งสามท่านค่ะที่เป็นผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ใจแอนนะคะท่านแรกค่ะคุณพรทิพย์สิงห์ชัยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านที่สองนะคะคุณวรินทร์เพชรพึ่งค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะและท่านที่สามนะคะคุณปนวัฒน์แท่งทองค่ะ
สวัสดีครับ
กราบสวัสดีทั้งสามท่านนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของอะไรคะคุณปนวัฒน์
ครับผมก็คือวันนี้ครับจะนำเสนอผลิตภัณฑ์ใจแอนที่ไปใช้กับในนาข้าวนะครับแล้วก็
อ่าสำหรับนาข้าวค่ะ
ครับแล้วก็ พืชหลักพวกพืชสวนครัวอะไรแบบนี้ครับผม
ค่ะ ค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยครับข้าวเนี่ยถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งของประเทศไทยเรานะครับปลูกในทุกภูมิภาคเลยก็ว่าได้นะครับผมแต่ถามว่าทุกวันนี้เกษตรกรที่เป็นชาวนาจริงๆเนี่ยร่ำรวยไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ
จะมีสักกี่กี่ท่านละครับที่ถือว่าพอพอพอมีกำไรบ้างนะครับเพราะว่าหนึ่งปัญหาเยอะมากนะครับในเรื่องในนาข้าวนะครับผม
ค่ะ
ปัญหาหลักๆเลยเนี่ยจริงๆแล้วทุกวันนี้เนี่ยหลายๆที่มีปัญหาเรื่องเอ่อข้าวดีดข้าวดีดข้าวเด้งจริงๆแล้วเกษตรกรจะทราบดีเลยว่าข้าวดีดข้าวเด้งเนี่ยทำให้ผลผลิตที่ได้เนี่ยของข้าวที่ปลูกเนี่ยได้น้อยลงมากและบางครั้งเนี่ยบางทีไม่ได้เกี่ยวเลยด้วยซ้ำไปเพราะว่าเพราะถ้าขึ้นหนาขึ้นมากเนี่ยเพราะว่าถ้าข้าวดีดข้าวเด้งที่หนามากเนี่ยมันจะทับถมเอาข้าวที่เป็นข้าวเนี่ยล้มเสียหายไปหมดเลยและอีกตัวอีกตัวที่สำคัญก็คือนั่นคือปัญหาเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลครับซึ่งตอนนี้ในในจังหวัดพิจิตรเนี่ยโอ้โหแบบเอ่อลงทำลายเพราะว่าเพี้ยพวกนี้จะกัดกินน้ำเลี้ยงครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
จะไปดูดน้ำเลี้ยงแล้วทำให้ต้นข้าวยืนตายเลยนะครับผมซึ่งในผลิตภัณฑ์ใจแอนเนี่ยเข้าไปช่วยไปช่วยได้อย่างมากเลยนะครับช่วยตัวไหนครับอย่างเช่นในเรื่องของ
ค่ะ
ข้าวดีดข้าวเด้งเนี่ยเรามีผลิตภัณฑ์ที่ตั้งแต่เริ่มเตรียมแปลงดินเลยนะครับจะย่อยเลยก็คือย่อยด้วยใจแอนสูตรยี่สิบสองนะครับซึ่งเป็นเอนไซม์จากสับปะรดมะละกอแล้วก็จุลินทรีย์นะครับไปย่อยพวกเม็ดวัชพืชเม็ดหญ้าอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ
ทำให้ไม่มีหญ้าเกิดขึ้นบางทีเราหว่านเขาจะได้เข้าเป็นเนื้อๆเลยนะครับผมและที่สำคัญเนี่ยในใจแอนสูตรยี่สิบสองเนี่ยครับจะปลดปล่อยปุ๋ยเคมีที่เราใช้กันตั้งแต่ทับถมกันมาหลายๆปีนะครับที่มันตึงเอาไว้เนี่ยปลดปล่อยปุ๋ยตรงนี้ออกมาใช้ด้วยนะครับ
อืม ค่ะ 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 เหมือนแบบว่าย่อยสลายไปด้วยในตัวใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับก็คือพูดง่ายว่าได้สองเด้งเลยยิงตัวได้เดียวได้นกสองตัวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เกษตรกรที่ผมไปแนะนำเนี่ยหลายท่านปรากฏว่าพอใช้ใจแอนสูตรยี่สิบสองย่อย สลายเม็ดวัชพืชพวกข้าวดีดพวกอะไรนะหนึ่งปรากฏว่าเขาพอใจมาก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วบอกหาแทบปกตินาแปลงนี้เนี่ยจะมีข้าวดีดข้าวเด้งเยอะมากแต่กลายเป็นว่าพอใช้ผลิตภัณฑ์ใจแอนตั้งแต่เริ่มจากการย่อยย่อย
ค่ะ
วัชพืชเนี่ยปรากฏว่าเหลือเห็นไม่เท่าไหร่
ค่ะ
นะครับผมซึ่งเกษตรกรพอใจมากเลยครับ
ค่ะ ขวดนึงเนี่ย Giantt หนึ่งขวดนี่คือหนึ่งลิตรใช่ไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
หนึ่งลิตรเนี่ยถ้าเทียบกับนาข้าวเนี่ยใช้ได้ประมาณกี่ไร่คะ
เอ่อต้องถ้าเป็นตัวย่อยเนี่ยครับ สามถึงห้าไร่นะครับก็อยู่ที่ว่าในในแปลงนั้นเนี่ยเอ่อเคยสภาพครับเคยใช่ถูกต้องครับมันอยู่อาการ
อืมสามถึงห้าไร่ สภาพมันหนักหนาขนาดไหนเคยผ่าน มาเยอะขนาดไหนค่ะ
ใช่ครับผม
อืมค่ะ
ซึ่งซึ่งเกษตรกรเนี่ยผมบอกเลยว่าทุกวันนี้เนี่ยเกษตรกรพอใจมากมี
พอใจมากกับตัวที่นาข้าวใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วอย่างเรื่องผลผลิตที่ได้อย่างเมล็ดอะไรอย่างเงี้ยคือ
โอ้โหดีมากเลยครับเพราะอะไรเพราะในผลิตภัณฑ์ใจแอนทุกตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นใจแอนสูตรสองนะครับเอ่อใจแอนสูตรเจ็ดที่ใส่ทางดินนะครับพวกนี้จะมีสารอาหารที่ที่
ค่ะ ค่ะ
เยอะมากเลยนะครับเอ่อหลายๆที่นะครับลองเทสนะครับข้าวน้ำหนักจะเพิ่มขึ้นมากเลยนะครับเปอร์เซ็นต์แป้งเพิ่มขึ้นนะครับคือคือในแป้งในข้าวเนี่ยสำคัญสำคัญเพราะอะไรหลายๆที่เนี่ยข้าวเนี่ยบางทีไม่เต็มโครง
ค่ะ ค่ะ
ไม่เต็มโครงหมายถึงว่ามีมีข้าวครึ่งเม็ดเนี่ยข้าวครึ่งเม็ดเนี่ยแทนที่ในปริมาณในหนึ่งถังเนี่ยแทนที่จะแทนที่จะได้น้ำหนักเพิ่มขึ้นแต่น้ำหนักลดลงนะครับแต่ทุกวันนี้เนี่ยข้าวเนี่ยใช้ลักษณะของการตวง
ค่ะ
ก็คือใช้น้ำหนักเป็นเกณฑ์นะครับก็คือทำให้ทำให้ปริมาณเนี่ยที่ในปริมาณจะทำให้ปริมาณที่เพิ่มขึ้นนะครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ ก็คือว่าใช้ไปแล้วเนี่ยคือช่วยในเรื่องของปริมาณด้วยคือเอาง่ายๆว่าหนึ่งไร่ปกติแบบอาจจะเก็บเกี่ยวได้เท่านี้
ใช่ครับ
แต่พอใช้ใจแอนเนี่ยเพิ่มมาอีกเป็นเท่านึง
ใช่ ครับเพิ่มขึ้นครับผม
ค่ะ ค่ะ และอย่างทางด้านของคุณ เอ่อวรินทร์ค่ะ ตรงนี้เนี่ยเป็นได้เป็นผู้แนะนำใช่ไหมคะ เห็นว่าค่ะได้ไปแนะนำผลิตภัณฑ์ใจแอนเนี่ยให้กับใครบ้างคะ
ครับผม คือเดิมทีเอ่อได้ไปแนะนำให้กับทางครอบครัวนะครับว่า
ค่ะ
เอ่อเดิมทีทางครอบครัวเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์ซึ่งเป็นสารเคมี
ค่ะ
ซึ่งเอ่อมันก็มีผลต่อสุขภาพร่างกายอย่างเงี้ยพอเห็นทางครอบครัวใช้แล้วเนี่ยก็เป็นห่วงสุขภาพร่างกายของทางครอบครัวก็เลยเอ่อแนะนำผลิตภัณฑ์
ค่ะ
Giantt ซึ่งมีเอ่อทางด้านปลอดสารพิษซึ่งทางครอบครัวใช้แล้วเนี่ยก็ไปใช้กับผลิตภัณฑ์อ้อย
ค่ะ
แล้วเอ่อมันเกิด feedback ก็คือทางครอบครัวเนี่ยบอกว่าเอ่ออ้อยเนี่ยมันได้ผลดีหลังจากเอ่อ
ค่ะ
เป็นอ้อยแล้วเนี่ยก็ไปแนะนำเอ่อ พืชผักสวนครัวอย่างอื่นต่อ
อืม
ก็พวก เอ่อมะนาวมะเขือ
ค่ะ
อื่นๆที่ใช้ในเอ่อครัวเรือนเนี่ยครับผมแล้วก็มี
ค่ะ
feedback กลับมาเหมือนกันเช่นเดียวกันว่า
คือค่อนข้างที่จะดีเนาะคือเราจะนิยมคือสโลแกนของเราใช้ดีแล้วเราบอกต่อ
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
ค่ะอย่างข้างหน้าเนี่ยคุณปนวัฒน์เห็นว่ามะเขือมะเขือเนี่ยไม่ได้รดน้ำเลยเหรอคะ
ครับ เอ่อคืออย่างนี้ครับ จริงๆแล้ว
ทำไมลูกถึงใหญ่ขนาดนี้
ก็คือไปไปแนะนำไปเอ่อที่เขาปลูกเนี่ยเขาบอกว่าบอกว่าช่วยดูแลหน่อยว่ามะเขือเนี่ยเป็นเป็นมะเขือที่เอ่อถ้าใช้ถ้าปลูกเนี่ยหนึ่งจะทานอร่อยแล้วใช้ผลิตภัณฑ์ใจแอนเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้เขาเรียกพันธุ์อะไรอะคะ
เออไม่ไม่ทราบชื่อพันธุ์นะนะ
ค่ะ แต่รู้สังเกตว่าลูกใหญ่มากค่ะ
<laughs> แต่ อ่าได้ใหญ่จริงๆแล้วคือถ้าถ้าเป็นถ้าทั่วๆไปที่ใช้ผลิตภัณฑ์อย่างอื่นเนี่ยก็ไม่เท่าไม่ใหญ่เท่านี้ครับก็คือหลายๆที่ที่เอาไปให้ปลูกเขาก็ปลูกก็โอเคก็ได้
อืม
ปกติทั่วๆไป
ค่ะ
แต่มะเขือที่ใช้ผลิตภัณฑ์ใจแอนตั้งแต่เริ่มเนี่ยดูแลครบเนี่ยเพราะจริงๆเนี่ยมะเขือเนี่ยปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเรื่องหนอนเหมือนกันนะ
หนอนเจาะอะไรเงี้ยใช่ไหมค่ะ
โอ้โหครับเพราะก็คือแต่เเราใช้ผลิตภัณฑ์ใจแอนสูตรสิบสามเนี่ยฉีดไปเนี่ยจะช่วยป้องกันเพื่อป้องกันหนอนเข้าทำลายได้เยอะมากแล้วแล้วผลเนี่ยจะใหญ่
ค่ะ
ลองชั่งดูนะครับผลนึงเนี่ยเกือบห้าขีดถึงเจ็ดขีด
อืม
ครับซึ่งโอ้โหแล้วก็
ค่อนข้างใหญ่เลย
ครับแล้วก็รสรสชาติอร่อยมากฮะ
ลูกหนึ่งนี่ไปแกงได้ทั้งหม้อเลยนะคะเนี่ย
โอ้โหได้ครับได้ <laughs> ดี
<laughs> เพราะสังเกตว่าลูกใหญ่มากค่ะและเห็นว่าผลิตภัณฑ์ใจแอนของเราเนี่ยไม่ได้มีที่ใช้แต่เฉพาะทางด้านการเกษตรอย่างเดียว
ครับผม
เห็นว่ามีในครัวเรือนด้วยเหรอคะ
ครับผม
ค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็นคุณพรทิพย์นะคะ ที่จะมาเล่าสู่กันฟังเนาะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ใจแอนที่ใช้ในครัวเรือนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
พอดีพี่พี่ใช้เอ่อผลิตภัณฑ์เขาในครัวเรือนก็คืออย่างเช่นเอ่อแมลงสาบแมลงวันยุงอะไรอย่างเงี้ยพี่จะใช้ของเขาประจำก็คือตั้งแต่สูตรสิบหกอะไรเงี้ยเกี่ยวกับพวก
ค่ะ
แมลงทั้งหลายในบ้านก็คือผู้หญิงเราอ่ะถ้ามีพวกนี้เราก็จะไม่ชอบละถูกไหม
ค่ะ
พี่ก็จะใช้ของเขาประจำยิ่งยิ่งสูตรสิบเก้าอะไรเงี้ยพี่จะใช้ประจำก็คือเขาจะไปฉีดปุ๊บเนี่ยเขาจะปรับห้องนอนให้ห้องนอนเราหอมดีมากคือคือประทับใจมาก
ค่ะ อืม คือมันไม่ใช่หอมแบบกลิ่นน้ำหอมแต่เป็นกลิ่นธรรมชาติอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นเป็นกลิ่นตะไคร้หอมอะค่ะ
ค่ะอืม
แล้วทำให้เราแบบหายใจโล่งพอไปแนะนำเพื่อนๆหรือว่า
ค่ะ
พวกแม่บ้านอย่างเราๆอย่างนี้ก็คือเพื่อนก็ประทับใจมากทุกคนก็
อันนี้คือใช้เป็นแบบฉีดฉีด
ฉีดค่ะ
อืมค่ะ
ฉีด ก็จะใช้ตั้งแต่สูตรสิบหกเขาสูตรสิบเจ็ดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็สูตรสิบแปดนี่สำหรับคนที่แบบบรรดาลูกๆทั้งหลายที่ไปเรียน
ค่ะ
แล้วก็จะเรียกว่าตัวเหาอะไรเงี้ย
ค่ะ
คุณแก้ปัญหาไม่ได้เนี่ยเพื่อนพี่เขาใช้เลยเอาเอาตัวเนี้ย
ค่ะ
สูตรสิบแปดเนี่ยไปใช้
ค่ะ
ซึ่งหายแล้วแบบไม่มีอีกเลยอ่ะแม้กระทั่งไข่เขาอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ประทับใจกันตรงนี้แล้วก็แนะนำสูตรอื่นให้ให้ไปใช้ในครัวเรือนเขาก็ประทับใจทุกคนประทับใจ
ค่ะ ก็ในครัวเรือนนี้ก็คือจะใช้ได้ทั้งภายในบ้านเรา
ใช่ค่ะ
รวมถึงสุขภาพของคุณลูกๆอย่างที่บอกว่าสำหรับท่านที่เป็นเหาเนี่ยไปผสมน้ำใช้สระเหรอคะหรือยังไงคะ
ใช่ค่ะ ใช่ไม่หมักไว้เลยค่ะ
หมักไว้เลย
หมักไว้เลยแล้วผมนิ่มแล้วผมดกมากเดี๋ยวนี้
แล้วตรงนี้นี่มีอันตรายกับผู้ใช้ไหมแบบว่าหนังศีรษะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เลยค่ะ ไม่เลยบำรุงด้วยจากเด็กที่ผมบางๆผมหนามากและสลวยมาก
อ๋อ อืม ค่ะ ก็เรียกได้ว่า Giantt ของเราเนี่ยทำมาครอบคลุมทั้งผัก นาข้าวพืชไร่ต่างๆ
ครับ
แถมยังรวมถึงในบ้านเราด้วย
ในบ้านด้วยใช่
ใช่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ คุณปณวัฒน์แล้วเห็นว่าวันนี้มีตัวอันเนี้ยค่ะที่จะมาบอกว่าเป็นเกี่ยวกับพวกน้ำข้าว
ครับ ครับคือ
พืชผักใช่ไหมคะ
คือคืออย่างนี้ครับจริงๆแล้วคือปัญหาเนี่ยเป็นปัญหาที่ผมอยากให้เกษตรกรเนี่ยเนี่ยต้องร่วมกันรับผิดชอบ
ค่ะ
คือปัญหาเนี่ยตัดมาจากหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจนะครับ เอ่อเขาบอกว่าจีนเนี่ยเตรียมปรับกฎหมายนำเข้าอาหารนะครับระวังผลไม้ไทยเนี่ยที่มีสารปนเปื้อนสารเคมีตกค้างเนี่ยครับจะถูกตีกลับยกล็อตนะครับเพราะอะไรเพราะอย่าลืมว่าเนี่ยเนี่ยถ้าตามตารางเนี่ยครับ เราประเทศจีนเนี่ยนำเข้าผลิตผลจากไทยเนี่ยเยอะมากหลายตัวเลยนะครับถ้าเกิดเราเรายังไม่หันเกษตรกรเนี่ยยังไม่หันมาใช้ผลิตภัณฑ์ที่ปลอดสารพิษนะครับจะทำให้มีสารปนเปื้อนเพราะมีสารปนเปื้อนปั๊บเนี่ยถ้าจีนตีกลับเมื่อไหร่นะครับอย่าลืมว่าทุกวันเนี่ยเป็น
อืม ค่ะ
ยุคข่าวสารนะครับ
ค่ะ
ทางญี่ปุ่นเขาก็ต้องได้ข่าวถูกไหมครับทางยุโรปต้องได้ข่าวอย่าลืมว่าเราเนี่ยส่งผลิตภัณฑ์ไปทั่ว
อ่า เขาเรียกว่าประเทศไทยของเราเนี่ยเปรียบเสมือนครัวของโลกค่ะ
ทั่วโลกเลย ถูกต้องถูกต้องครับสิ่งนี้ผมอยากให้ไม่ใช่ว่าเฉพาะผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบเท่านั้นแต่อยากให้เกษตรกรทุกท่าน
ค่ะ ค่ะ
นะครับหรือว่าทุกคนเนี่ยต้องร่วมกันรับผิดชอบใช่ครับผมถือว่าถ้าถ้าเราร่วมรับผิดชอบตรงนี้เนี่ยอย่าลืมว่าเราเนี่ยเป็นประเทศเกษตรกรรม
ร่วมกันรับผิดชอบค่ะ ค่ะ
นะครับเกษตรกรของเราเนี่ยมีรายได้หลักๆมาจากเกษตรกรถ้าหนึ่งถ้าเราช่วยกันลดต้นทุนนะครับเพิ่มผลผลิตนะครับทุกชีวิตปลอดภัยเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันสุดยอดครับเป็นสิ่งที่เราทีมใจแอนเนี่ยเราเราต้องการมากเลยครับผม
ค่ะ ค่ะ อยากจะให้คุณพรทิพย์ค่ะ ฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านเลยค่ะ ให้มาเชิญชวนมาใช้ผลิตภัณฑ์ Giantt ของเราค่ะ
ค่ะ เอ่อเท่าที่ฉันใช้มานะคะเราประทับใจเราก็อยากแนะนำให้ให้ทุกท่านที่คิดว่ารักษาสุขภาพตัวเองหรือ คุณรักคนในครอบครัวก็หันมาใช้ผลิตภัณฑ์ใจแอนสำหรับสูตรที่ใช้ในครัวเรือนอย่างเช่นปลวกแมลงสาบแมลงวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่า ยากันยุง ยากันยุงนี่ถามว่าทุกคนไปใช้ตามท้องตลาดทั่วไป
ค่ะ
เราเชื่อว่ามีสารเคมีทุกๆยี่ห้อนะคะ แต่อันนี้เราปลอดสารพิษไม่มีสารเคมีเลย
ค่ะ
และทำให้ลมหายใจเราหายใจได้สบาย
ค่ะ
ก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะคะ
ค่ะ ค่ะ
รักษาสุขภาพตัวเองหน่อย
ค่ะ คุณวรินทร์ค่ะ
คือจากการที่ได้แนะนำให้ทางครอบครัวแล้วก็ทาง เพื่อนๆเกษตรที่ อยู่เกี่ยวเนื่องกับครอบครัวนะครับก็ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดสารพิษดูแลสุขภาพคือเดิมทีที่เขาใช้เคมีแล้วเนี่ยทำให้สุขภาพร่างกายเขาแย่ลงพอหลังจากที่เขาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วเนี่ยปลอดสารพิษทำให้เขารู้สึกว่าเขาสุขภาพร่างกายดีขึ้นก็ขอแนะนำผลิตภัณฑ์ที่
ค่ะ
เนี่ยกล่าวมาเนี่ยครับผม
ค่ะ ฝากของดีให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะ
ใช่
ครับผม
ค่ะ คุณปณวัฒน์ค่ะ
ครับก็อยากจะขอฝากนะครับเกษตรกรท่านใดครับมีปัญหาทุกพืชนะครับทุกชนิดทุกปัญหานะครับผมเชื่อว่าผลิตภัณฑ์ใจแอนเนี่ยสามารถแก้ปัญหาเกษตรกรได้ทุกเรื่องนะครับโทรมาที่ทีมงานใจแอนเราได้เลยครับทุกเบอร์ที่ท่านที่ท่านเห็นนะครับโทรมาถามได้ทุกท่านเลยเรามีทีมงานที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะครับและผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพ
ค่ะ ค่ะ
สุดยอดเลยครับ
ค่ะใช้แล้วก็รวยด้วยเนาะ
การันตี ใช่ครับผม
ค่ะ ค่ะ เรียกว่าใช้แล้วก็รวยด้วยนะคะค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสามท่านมากๆนะคะ
ใช่ครับ
ที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านท่านใดนะคะ ที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์ใจแอนของเรานะคะ โทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะ ที่เบอร์ call center ด้านล่างนะคะ อีกหนึ่งช่องทางค่ะ ท่านสามารถเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ค่ะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เวิลด์ ขีด เจ ซี ดอท คอม ค่ะ อีกหนึ่งเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท คอย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ คุณผู้ชมทางบ้านสามารถติดตามชมรายการของเราได้ทุกวันค่ะ ทางช่อง ไอ เอ็น ที วี เวลาเดียวกันนี้ กับเรื่องราวดีๆ โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบกับบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมงานต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ